คุณผู้ชมครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วนะครับตามแผนการวางร่วมกันนะครับไว้หลายหน่วยงานจึงมีการมุ่งสร้างการเรียนรู้ให้เยาวชนนะครับได้เข้าใจเรื่องราวต่างๆของ สิบ ประเทศสมาชิกอาเซียนเช่นเดียวกับบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับที่เปิดนิทรรศการอาเซียน Journey เจออะไรในอาเซียนซึ่งก็เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านแสตมป์สำคัญของประเทศในภูมิภาคอาเซียนนะครับติดตามรายงานของคุณทัศนีประกอบบุญครับ
นักเรียนคนนี้มองแสตมป์ของประเทศมาเลเซียด้วยความสนใจ เธอบอกว่าเหมือนได้ย้อนไปในวัยเด็ก ที่ครั้งหนึ่งเคยไปเที่ยวประเทศมาเลเซียกับครอบครัว นอกจากนี้ภาพในแสตมป์ยังสะท้อนให้เข้าใจถึงวิถีชีวิตของผู้คนในประเทศอาเซียน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในนิทรรศการอาเซียน Journey เจออะไรในอาเซียน
ก็ได้เรียนรู้ว่า เป็นสแตมป์ที่มีเรื่องราวเล่าออกมาจากสแตมป์เป็นของประเทศของมาเลเซียค่ะ เช่นการแต่งกายอาหารการกินแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดบอกว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เยาวชนเข้าถึงการเรียนรู้ดังกล่าวได้ง่ายขึ้น คือการเรียนรู้ผ่านแสตมป์ของประเทศต่างๆ
ธีมของเรื่องที่เราเลือกเข้ามาทำสแตมเนี่ยก็จะเป็น ข้อมูลพื้นฐาน หัวข้อพื้นฐาน เช่นเขากินกันยังไง เขาทักทายกันยังไง เขาแต่งตัวกันยังไงนะคะ อันนี้เป็นต้น หรือว่าสถานที่สำคัญ สถานที่ที่ชวนลี้ลับชวนค้นหาเป็นอะไร คือทำให้ประชากรในระดับประชาชนเนี่ยเข้าใจสิ่งพื้นฐานเหล่านี้ก่อน จึงจะเกิดเป็นประชาคมที่จะเติบโตไปเป็นประชาคมทางด้านเศรษฐกิจต่อไป
เขาก็จะเห็นว่าสแตมป์แต่ละประเทศนั้นน่ะเฮ้ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็แล้วก็แต่แต่แต่ละแต่ละประเทศเนี้ยก็จะมีการ สื่อว่าประเทศนี้มันคืออะไร แล้วเสร็จปุ๊บเด็กเขาก็จะไป search หา หาดูว่าอ๋อสถานที่นี้เนี่ยมันคือหลวงพระบางนะ มันคือนครวัดนะ
นิทรรศการอาเซียน Journey แบ่งออกเป็น สาม โซน โซนแรกเป็นกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องราวของประเทศในอาเซียนผ่านสแตมป์ควบคู่กับกิจกรรม interactive ที่มีลูกเล่นที่หลากหลาย ให้เยาวชนได้เรียนรู้เรื่องราวของประเทศต่างๆอย่างเพลิดเพลิน เช่นซุ้มกิจกรรมเดินทางไปรู้จักฟิลิปปินส์กับแมนนี่ปาเกียว กิจกรรมหยิบไฟฉายไป Journey กับอินโดนีเซีย โดยมีการจำลองห้องมืดให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงหนังตะลุงและกิจกรรมอีกมากมายกว่า สิบ กิจกรรม โซนที่สองห้องกิจกรรมเยาวชน ซึ่งมีการจำลองอาหารประจำชาติของประเทศอาเซียน และจัดกิจกรรมหมุนเวียนในหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจทุกๆสามเดือน ส่วนโซนที่สามเป็นนิทรรศการถาวร ที่รวบรวมสแตมป์สำคัญจากทุกมุมโลกให้ได้ศึกษา รวมถึงสแตมป์สำคัญของสิบประเทศอาเซียน เช่นสแตมป์ชุดดอกไม้ประจำชาติ ชุดอาหารประจำชาติ ชุดแต่งกายประจำชาติ และชุดเส้นทางสู่การค้นพบประสบการณ์ใหม่ในประเทศอาเซียน
จากสแตมป์ชิ้นเล็กๆนะคะที่สามารถบอกเล่ารายละเอียดของเรื่องราว วิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี และสังคมรวมถึงเศรษฐกิจของทั้ง สิบ ประเทศในอาเซียน สามารถสร้างการเรียนรู้ให้กับ